นะครับ เพื่อ เอาขน นะเดี๋ยวเราจะสำรวจถ้ำไปด้วยนะในตัวเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสู้ไม่ได้กูตายแน่ หนีหนี ไม่อย่าตายนะ เฮ้ยมันตามมาปะเนี่ย โอ้โห ไลฟ์แรกเนาะ มันย่อมผิดพลาดกันได้อยู่แล้ว อุ้ยทาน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 อันนี้คืออะไรไม่รู้ทานทานทานเก็บก่อน ถ่านแร่หินเก็บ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  อืม เก็บถ่านเก็บถ่านก่อนนะครับ อืม อันนี้มันเป็น mod นะมันเป็น mod แผนที่นะครับ อันนี้ผม ใช้ตัวเกมที่เป็นแบบหมอของ Minecraft แท้นะครับคงไม่มี mod แบบ โหดๆให้หรอกมั้ง ผมว่าคงไม่น่ามีมันเป็น Minecraft เอาไว้เล่นนะเนาะ เสียงมันดังแป๊บนึงเสียงไอเนี้ยมันดังอะเสียงเกม ขอรีเสียงเกมหน่อยเนาะแบบเสียงเพลง ปิดไปเลยเอ้ยเปิดสักห้าสิบพอแล้ว แล้วก็อันนี้สัก ก็ปรับมันลงจบ โอเค ครับ เฮ้ยผมเจอเหล็กแต่ผมไม่มีที่ขุดหินน่ะมาถึงก็เจอเหล็กเลยโหเริ่มต้นได้ไวอยู่ อืม ผมตั้งใจว่าจะไลฟ์จนกว่าจะจบมังกรอ่ะ เออมีให้ดูแน่ไม่ต้องห่วง ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะแต่ก็พอจำได้อยู่สูตรคราฟอ่ะโอ้โหแบบสมัยก่อนนี่แบบ ตอนเด็กๆนะแบบกลัว skeleton อ่ะ เออ ตอนเด็กๆผมแบบกลัว skeleton นะทุกคนใครกลัวแบบผมบ้างผมนึกว่ามันเป็นคนอ่ะแบบกลัวมากแบบโคตรกลัวจริงๆนะ เออได้เหล็กสองก้อนได้ดาบเล่มหนึ่งเว้ย นะ ผมว่ามันน่าจะมี mod นี้นะ ผมลง mod ขี้โกงเพราะว่าลง mod แสงเงาไว้นะครับเอาไว้เล่นแบบ สบายๆหน่อยเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยซอมบี้ ขออนุญาตใช้คำหยาบนะครับนิดนึงนิดนึง ตกใจตกใจผมเป็นคนที่ขี้ตกใจง่ายนะ ไม่ลงดีกว่ากลัว กลัวครับกลัวกลัว เราสู้ซอมบี้ตอนนี้ไม่ไหวนะ เราต้องหาบ้าน เอ็น พี ซี ก่อนอ่ะเฮ้ยมีคนแก้มีคนแก้เราต้อง ฆ่าแกะนะครับเพื่อที่จะเอาขนของมันไปทำเตียงนะครับ อืม เราต้องฆ่าแกะนะครับเพื่อ เอาขน นะเดี๋ยวเราจะสำรวจถ้ำไปด้วยนะในตัวเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสู้ไม่ได้กูตายแน่ หนีหนี ไม่ อย่าตายนะ เฮ้ย มันตามมาปะเนี่ย โอ้โห เนี่ย เพิ่งเริ่มมาแป๊บเดียวเสียงหลงแล้วอ่ะ โอ้โห มันเล่นยากจริงครับ เพราะว่าผมเปิดยากไว้ มันค่อนข้างที่จะแบบเล่นยากนะครับ เฮ้ย โห มันยิงสองนัดตายอ่ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย โหดมากครับ เล่นยาก คือเราเจอมอนเราสู้ได้ขวานไม้ไม่ไหวแล้วครับ แม่ ตายนี่เกิดไกลปะเนี่ย โอเค เราได้เตียงแล้วนะครับ เออ เออตรงนี้มันไม่เหมาะกับการสร้างบ้านอ่ะ เดี๋ยวเราไปแถวๆป่าเพื่อขุดไม้อะไรพวกนี้ก็หน่อยดีกว่า มีเหล็กหรือเปล่า ไม่มีเหล็ก เฮ้ย เราเก็บอันนี้ไปด้วยดีกว่า ไอ้โต๊ะ crafting table อะไรเนี่ย นะครับ อ่า โอเค เก็บมา อันนี้คืออะไรผมไม่รู้ว่าแร่ทองแดง ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรนะ คือไม่ได้ติดตาม Minecraft ไปเลยอะนะครับ เดี๋ยวเรา ไปตัดไม้ แล้วก็หาอาหารนิดหน่อยนะครับ เอาไว้ กินประทังชีวิตไว้ก่อนนะ คงไม่มีซอมบี้หรืออะไรอีกนะ โอเค ผมไม่ได้ลง mod ไอ้นี่มานะ ตัดต้นไม้ เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป กินกินอาหารก่อน กินอาหารก่อน เลือดมันไม่ regen นี่หว่า จะตายอ่ะ โอ้โห ไม่อยากตาย มันเล่นยากอ่ะ ทำไมเกมเล่นยากจังวะ อ้าว เจ้างัวน้อย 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 โอ้โห เราปล่อยมันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไว้ประหารมันทีหลัง เฮ้ย ไม่ใช่ ไว้ ให้มันออกลูกออกหลานไว้ก่อนนะครับ เสียวอ่ะ นี่นี่นี่ เล่นแป๊บเดียวก็ฟูแล้ว นี่ได้เหล็ก ขอแค่มีเหล็กนะครับ มันก็จะเป็นอุตสาหกรรมแบบที่เราสามารถแบบ เล่นเกมนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้า ถ้าไม่มีอะไรมาจัดการเรานะ อืม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผม อุ้ยได้เหล็กขนาดนี้นี่ ไหวนะเนี่ย อืม โอ้โห ได้ขนาดนี้นี่ พอที่จะสร้างชุดเหล็กได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรา ต้องไป เดินหาสถานที่ทำเลเพื่อที่จะสร้าง บ้านของเรานะครับ เดี๋ยวนะ ผมว่าเดี๋ยวผมขับเรือดีกว่าไหม มัน มันค่อนข้างที่จะ คอมไหวอยู่แล้ว แรมเยอะ นะครับ ดีครับ แรมเยอะ แรมเยอะ ไม่ต้องห่วง แบบ แบบกาเห็นแบบหมดเลยอะ แรมเยอะ แรมเยอะ ไม่ต้องห่วงครับ แรมเยอะ แรมเยอะ แล้วตอนนี้ frame rate อยู่เท่าไหร่ไม่รู้ กระตุกปะ ไม่กระตุกมั้ง อืมเออเริ่มเริ่มกระตุกแล้วตอนนี้ I'm sorry ครับทุกคน เหมือนดูเหมือนแรมไม่น่าพอครับ เดี๋ยวปรับสักยี่สิบช้างพอแล้วกำลังไหวอยู่ แล้วก็ frame rate ปรับไม่จำกัดเลย ให้การ์ดจอทำงานหนักๆอืมตอนนี้การ์ดจอวิ่งไป ไม่วิ่งเลย ตอนนี้ ซี พี ยู run ร้อย ซี พี ยู run ร้อยงั้นเหรอ แต่การ์ดจอนั้นไม่ทำงานครับ การ์ดจอทำงานไม่สุดนะครับ เอ๋ ไม่มีคนเม้น เพราะว่าไม่มีคนดูนั่นเอง นะ เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับ เราไม่สนใจอยู่แล้ว เราเล่นเกมให้ทุกคนดูนะครับ เรา ไม่ได้มา สนใจคนดูนะครับ มา โอ้ทำเลตรงนี้มันโคตรสวยอะครับทุกคน ผมแบบ ผมโคตรชอบเลยอะแบบต้นซากุระเนี่ย เฮ้ยรังผึ้งว่ะ เราเดินใกล้ๆจะตายไหมเนี่ย กลัว มีหมู เราไปฆ่าหมูกันดีกว่า ผมว่านะ เราจะต้องทำดาบเหล็กไว้หน่อยอ่ะ ไม่ใช่ดาบเหล็กดิ ขวานเหล็กนะครับ เอ้ย ขวานหินพูดผิดนะครับ ส่วนนี้ก็ทิ้งไปเลย เราไม่ใช้ นะครับ หุ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับทุกคน เราเจอ villager ครับ โอ้ my god เราสามารถทำฟาร์มเหล็กได้นะครับ แต่ผมทำไม่เป็นนะ เดี๋ยวไปดู YouTube เอา เราเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี โห เดี๋ยวนี้มันหาง่ายนะครับ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เราก็จะได้แบบ ทำฟาร์ม แล้วก็มีบ้านไว้นอนนะครับ แล้วก็สามารถ โดของได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องระวังนะครับ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เนี่ย มันจะมีเขาเรียกอะไรนะ ไอ้เจ้าหุ่นเหล็กอ่ะ มันมีเจ้าหุ่นเหล็กอยู่ด้วยอ่ะ นั่นไงเจ้าหุ่นเหล็ก เจ้าหุ่นเหล็กตัวนี้นะ เราห้ามไปตี เอ็น พี ซี นะ ไม่งั้นเราจะโดนโซดนะครับ เราจะโดน เอ็น พี ซี เอ้ยไม่ใช่ มันเราจะโดนเจ้าหุ่นเหล็กตรงนั้นมันเล่นเล่นงานเรานะครับ คือจะโดนเล่นเลยอ่ะ หมู่บ้านเล็กนะเนี่ย ไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่นะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเรา save เตียงนอนไว้ก่อนนะ เพื่อ เป็นสิริมงคลของลูกหลาน จะได้ไม่ตาย โอเค เดี๋ยวเราก็ดูไว้หน่อยครับว่ามีอะไรให้ดูมั่งอุ้ยมี creeper อยู่ใกล้ๆเรานะครับผม มี creeper อยู่ใกล้ๆเรา นะครับ แต่เราต้องระวังนะครับ เพราะว่า mod นี้มัน อุ้ยจะตายจะตาย จะตายไม่กลัวแล้วตอนเนี้ย ตายก็ตายเลยดีกว่า ผมอยากได้ พวกแครอทอะ ผมอยากได้อาหารก่อนอะไม่มีกองฟางเลยอะโคตรจนนะหมู่บ้านนี้ โอ้โห หมู่บ้านโคตรจนอะไม่มีกองฟาง โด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  มันไม่เกิดอ่ะ ขออนุญาต โด มันไม่เกิดโอ้ยมันจะมืดแล้วโอ้ยนั่นไงกองฟางเห็นไหมครับทุกคนว่านั่นคือกองฟางครับมันคือแหล่ง อาหารชั้นยอดครับอ่าเพิ่งมาเหรอคะเพิ่งมาครับเพิ่งมาครับเพิ่งมาครับเพิ่งมาไลฟ์เลย เพิ่งมาไลฟ์ครับ เพิ่งมาเล่นด้วย นี่เพิ่งวันแรกครับนี่คือวันแรกของ Minecraft ครับ อ่า อืมเฮ้ยมันมืดแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอนอนก่อนดีกว่าครับเพราะว่ามันกลางคืนครับ เราไม่ขอเสี่ยงดีกว่าครับใน ในในภาคนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ เดี๋ยวเรารอนอนนะครับใน สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขอฟัน เจ้าหมูน้อยก่อนนะครับโอ้โหการกระโดดตีเนี่ยมันจะเป็นการตีติดคีนะ นี่ไงทีเดียวตายเลยเป็นไง อ่าเราจะสอนเล่นไปด้วยนะแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นอันไหนผมจำได้ เฮ้ยมันที่นอนกับผมอืม อืมอ่ะ ก็หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าตัว skin ผมมันเป็นตัวอะไรมันคือน้องฟุรีน่านะครับเฮ้ยพูดพูดถูกก็เบาไม่รู้นะ ที่ผมชอบเพราะตอนนั้นผมเบียวฟูรินะอยู่นะครับผมหา skin นาฮิดะแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยจะดีอ่ะผมก็เลยไม่เอามานะครับกระโดดลงไปเฮ้ยโอ้โหโคตรลุ้นอ่ะเมื่อกี้ แหมถ้าโดนไปเมื่อกี้เดี้ยง ไม่ต้องกลับบ้านเก่าอ่ะบอกเลย เราจะเก็บ ตัวฟางนะครับมันเป็นอาหารชั้นยอดเลยอ่ะคือแบบคือเราแทบจะไม่ต้องกินอาหารอีกต่อไปแล้วอ่ะนะครับถ้าเราเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วเราเจอกองฟางเนี่ยเราจะสามารถเอาไปทำอาหารได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการเอามาค้าว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดับน้ำข้างบนก่อนนะครับหมู่บ้านนี้มันอยู่ใต้ดินหรือเปล่านะครับ เหมือนมันเล็กๆกับหมู่บ้านมัน มันเล็กๆอ่ะอะไรครับปกติพี่เล่นอะไรหรอคะมาดูครั้งแรกด้วยปกติผมจะ stream พวกเกมชินนะครับไม่ค่อยได้ stream Minecraft อะแต่อยากเล่น Minecraft ไง คือแบบ ผมชอบอะชอบเล่น Minecraft แต่ปกติ stream ไม่ค่อยมีคนดูหรอก คนดูคนคนเดียวนี่ยังไม่เห็นเลยนะปกติอะ แต่อันเนี้ยผมต้องมาทำเพราะว่าผมอยาก stream ลงช่องเพราะว่าอยากให้ช่อง YouTube มันแบบเขา เขาเปิดตาให้เราเห็นเนาะ เราจะได้แบบทำคลิปอื่นๆไปเราจะได้แบบเล่นเกมอื่นๆไปอย่างเงี้ย ให้คนดูที่เขาไม่รู้จักเราอ่ะเงี้ยเขาจะได้เห็นคลิปเราประมาณเนี้ยครับ ผมก็อยากทำคลิปแบบ ห้องอนิเมะอะไรพวกนี้ให้น้องๆได้เห็นนะนะ ให้น้องๆ ที่เขาแบบมีแผนที่อยากจะทำอยู่แล้ว แต่ยังไม่กล้ายังไม่มีงบอะไรพวกนี้เราจะมาสอนทำอะไรประมาณนี้ครับ แต่คือจุดประสงค์ของผมอ่ะมันยังไม่สามารถทำได้เว้ยเพราะว่า อ่าเนื่องจากว่าคนดูก็ยังไม่เยอะ แล้วก็แหล่งคนดูจริงๆอ่ะยังน้อยอยู่นะครับ เราก็เลยต้องมาแบบ stream เกมหาอะไรลงไปก่อนนะครับ จริงๆช่องผมก็ทำเกมแหละ แต่ไม่ได้ทำลงแอปแดงเนาะ เราทำลงแบบใน TikTok นะครับ อืม แต่จริงก็ติดตามผมได้นะครับ ก็จะเป็นแบบ จริงๆผมก็เป็นสตรีมเมอร์มาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วแหละแต่ว่า ไม่ได้ทำบ่อยนะ ไม่ไม่ค่อย stream แบบบ่อยอ่ะ ไม่คนดูคงหายหมดแล้วแหละ อืม อืมลองกินมันนี่เห็นไหม